โบยพี่น้อง หิมะบาดที่นี่ มากินนั่นเมี่ยงปลาทู ขนมเส้นตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดสตอนอและมีผักด้วยนะคะ หิมาหิมามากินกับยายชมภูนะคะ จ้าพี่น้อง หวัดดีจ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้า ข่อยก็สบายดีอยู่ โอ้ย แมงวัน มีแมงวันอยู่สองโต แล้วสะแมนแตนเลยมากินตำบักหุ่งนำกันเห็นบ่ เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทู หิมะ หิมะ พี่น้องสุขุสุคน เลิศสะแมนแตนเลย มา มา มาโซยกัน โซยกัน มาสิมา มาโซยกัน โซยกัน ออกมาโซย ออกมาโซย <laughs> มาโซยตำบักหุ่งกับยายชมภู เชียร์โชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคน อันนี้เป็นที่บ่ เลิศสะแมนแตนเลยใส่นมมาเลยบ่ เวลาคนบ่ มันเห็นนม มองเห็นนมเป็นใสๆขาวๆไหม เป็นเส้น เป็นเส้น ฮ้อน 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 ลืมไปว่ามันฮ้อน โอ้ย เป่าไปเป่าหลอด ลืม ลืม ไอ้ฮ้อน ฮ้อน อู้ แซ่บ หวาน มันหังฮ้อน เดี๋ยวมันค่อย เสียวัน นี่ฮองก็มันจังบ่เลี่ยน เห็นบ่ เอากระดาษทิชชู่ฮองก้น มันจังบ่เลี่ยน มันจังบ่ไหล บ่มื่น เห็นบ่ มันค่อย เห็นบ่ เลือดสมันเต็มเลย อยากหน้าสวยหน้าใส ต้องใช้ครีมที่ยายชมพูขายนะคะ คนไหนอยากสวยอยากใส แอดไลน์มาเลยนะคะ หน้าสวยหน้าใสนะคะ ฝ้าจะจางหายไปแล้วนะ ดูซิ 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 มากินนำกันมาที่นี่ ว่าก่อนกินโฆษณาขายครีมก่อน <laughs> เป็นแม่ค้าขายครีมบ่ได้สมือนี่ เห็นบ่ <laughs> แล้วสะแมนแตนเลย อยู่บ้านมันติดโควิดไง มันมีหยังเฮ็ดไง เออ หาแนวเฮ็ดตะบัดที่นี่ มันจังบ่เงียบ บ่เหงา บ่หาวนอน บ่ขี้คร้าน บ่เบื่อ เห็นบ่ เลือดสะแมนแตนเลยพุ้นน่ะ โบ้ย เมี่ยงปลาทู มากินนำกันพี่น้อง พี่น้องพุ้นน่ะ อากาศมันดี อากาศมันดีคัก ไปไปรษณีย์มาว่าหั่น ไปไปรษณีย์ไปส่งของให้แฟนคลับ แฟนคลับสั่งครีม หิมะพี่น้องมาสั่งครีมกับยายชมพู่เนี่ย สั่งครีมขายดิบขายดี ขายดีอีหลีเด้ สิบอกให้ มีแฟนคลับบอกว่า อัน แพงจังเลยยาย โอ้ยแม่จ๋า มันจะหายเหรอคะนะ หาย หาย มันสมราคาบ่ ขนาดหน้ายายชมพู่หน้าด้าน หน้ามึน หน้าดำ หน้าด่าง มันยังหาย มันยังหายไปทันได้หมด เพราะว่ามันก็ใส่ได้ 2 อาทิตย์หนึ่ง <laughs> มันว่าเราต้องใช้เวลามันเด้ พุ้นน่ะ ขนมเส้นนะพุ้นน่ะ บ่ฮู้ขนมเส้นแหม เลือดสะแมนแตนเลย เฮาเป็นฝ้านะ เฮาต้องใช้เวลาเนาะจ้าเนาะ เฮาต้องใช้เวลา อย่าเพิ่มใจฮ้อน บ่ยายพูดใจได้ 2 อาทิตย์หนึ่ง เห็นบ่นี่ หน้าเปิดหน้าขาวขึ้นมาแล้ว 2 อาทิตย์เองนะคะ มีสตอพร้อม มีใส่สตอ เมี่ยงปลาทู มากินใส่ตำบักหุ่ง ใส่สตอ บ่เลยสะแมนแตนเลย ขี้แตกอีกแล้ว มื้อแลงข่อยก็ได้ ปาดคือคำใหญ่แท้ มันแซ่บ มันแซ่บ มากินกัน มึงวันตกกี่หูไหลมึงวัน ต่างประเทศเมืองนั้นตัวใหญ่เด้บ่ตัวน้อยคือเมืองไทยเฮาเด้เมืองไทยเฮาตัวน้อยๆบ่ ต่างประเทศออสเตรเลียตัวน้อยตัวทอสร้างนี่แมงวัน ข้าวจิกรรม แซ่บ ผู้ใดอยากหน้าขาวหน้าสวยเล่เข้ามา สั่งครีม หน้าสวยหน้าใส เส้นมันยาวครับ เส้นยาวอยู่นี่ ตัวสมัยตันเลย เลิศเลิศเลิศบ่ใส่ได้2 อาทิตย์หน้าใสเป่งๆเลย แมงวัน แดง ผักอีหินว่าแม่น ผักหน้าบัน ผักซี ผักซีผักซี ตำหุ่งเผ็ดครับ ตำใส่หอดขวนเลย มันจะหอม แซ่บ เราจะแม่นจัดเลย ก้างก้าง ก้างวางไว้นี่เอา ก้างก้างก้างโอ้เผ็ดครับตำหูไหม เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเลยจะแม่นจัดเลย พี่แฟนคลับอัน มายืมเงิน หลายคนคักพี่น้องเอ้ยอย่า add ไลน์มายืมเงินยายชมพู่เด้อยายชมพู่ไม่มีเงินให้ยืม ยายชมพู่ไม่มีเงินให้ยืมเด้อจ้าเด้อยืมบ่ได้ก็ได้ยายชมพู่ ยายชมพู่บ่ได้ปล่อยเงินกู้ ยายชมพู่ก็เอาใจซอยเด้อจ้าเด้อเป็นหนี้เป็นสินก็ได้ ยายยืมเงินหน่อยหนูเป็นหนี้เป็นสิน หนูไม่มีเงินใช้หนี้เนี่ย เดี๋ยวหนูมีเงินหนูจะใช้ยาย ยายยืมหน่อย ฉันเอา เพิ่นว่าอีกละ บ่มีเงินใช้หนี้แล้วมายืมยาย เราเอาใส่มาใส่หลายล่ะลูก หลายคนคัก บางคนก็ยายชมพู่บ่ให้ยืม ยายชมพู่ว่ายายชมพู่บ่ได้กู้เงิน อ้นบ่ได้ปล่อยเงินกู้ ยืมบ่ได้ดอก ยายชมพู่บ่มีเงินให้ยืม ก็มาด่ายายชมพู่ว่าเสียๆ หายๆ ด่าคำหยาบคำคายแล้ว บางคนก็ว่า ยายไม่เคยจน ยายไม่รู้หรอก ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าอีกละ ไผว่ายายบ่เคยจน คันติดตามคลิปเก่าๆ ยายชมพู่สิฮู้ประวัติยายชมพู่ โอ้ย ไผว่ายายชมพู่บ่เคยจน เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ย แซ่บ น้ำเต้าหู้ เอาผัก ไข่ ไข่ มีฮอดไข่ โอ้ มันขี้ใส่หัวยายชมพู่แล้ว ไข่ ได้ไหมนะ แล้วสิบ่ได้กิน มันก็อ้าง ไผว่ายายชมพู่บ่เคยจน พี่น้องเอ้ย คันติดตามคลิปยายชมพู่เด้อ ยายชมพู่จน สมัยก่อนน่ะ สมัยนี้ใครแน่มีผัวฝรั่ง ผัวฝรั่งอุดหนุน ผัวฝรั่งเป็นอัน เพิ่นเอิ้นหยังเนาะ เป็นคนค้ำคนชู เฮ็ดชีวิตให้เฮาดีขึ้นไง เห็นบ่ เพิ่นเป็นผู้อุปการะ ผัวฝรั่งน่ะ เป็นคนอุปการะเฮา เป็นผู้อุปการะ <laughs> เว้ากันสิว่าผิด มันก็เลยชีวิตดีขึ้นไงพี่น้อง หั่นน่ะ เฮาคิดดีทำดี เฮาก็ได้ผัวดี คิดดีทำดี เฮาก็ได้ผัวดี ประเสริฐเลิศ สะแมนแตนล่ะ <laughs> เห็นบ่ อย่ามาด่ายายชมพู่เด้อจ้าเด้อ ยายชมพู่บ่ให้ยืมเงินก็อย่าด่ายายชมพู่เด้อจ้าเด้อ บางคนด่าคำหยาบๆ คายๆ บ่ เฮาบ่ให้ยืม บัดนี้สมมุติว่าคันยายชมพู่ให้ยืม ยายชมพู่ไปทวง สิบ่ฆ่ายายชมพู่ซะบ่ เฉพาะอันยายชมพู่บ่ให้ยืมก็ด่ายายชมพู่พอแฮงแล้ว ส่วนยายชมพู่ให้ยืม บัดถึงเวลายายชมพู่สิเอาคืน สิบ่ฆ่ายายชมพู่ถิ่มซะบ่ แม่นบ่ พวกเจ้าว่าบ่ นี่ขนาดเฮาบ่ทันได้ให้ยืมแล้วนี่ด่าเฮาแหม รส แมงวัน พ่อใหญ่นำหาเมีย
Oh, here you are.
คำเมีย นำหาเมียดิเลยบ่เห็นเมีย Sorry, I make video, I not tell you เนาะ เลยสมัยจันเลยไม่ได้บอกเล่าไงแล้วบ่ฮู้ว่าอยู่ไส
สวัสดีครับ Oh.
When you cut the hair, tell แฟนคลับที่
Hopefully today I get a haircut today.
Okay, today อ่ะ Okay.
Hopefully, look.
Yeah, yesterday we go, right? Cannot, too many people waiting for queue, right?
20 people deep in every queue, yeah.
Yeah.
Anyway.
Okay, <laughs> thank you, my love. <laughs> ตามหาเมียเออ บ่ฮู้ไงอยู่ในบ้านบ่เห็นเมียออกมาข้างนอก ตามหาเมีย จังซั่นเนี่ยผัวดีผัวรักผัวหลง บัดนี้แห่งเมียผู้งาม แห่งห่างเมียบ่ได้เมียใส่ครีมหน้าขาวเป็นเวิน ที่บอกให้ เป็นสีผู้ใหญ่อ่ะอีหลี เวลาเฮ็ดคลิปวิดีโอต้องบอก วันนี้ข้อยเห็นเพิ่นยุ่งอยู่ในห้องทำงานเพิ่น ข้อยก็เลยบ่บอกเพิ่นไงว่าข้อยมาเฮ็ดคลิปอยู่อันวิดีโอข้างนอกเด้อเฒ่าข้อยบ่ได้บอกไง นำหาเมียบัดทีนี้ข้อยก็เงือกพ่อใหญ่เป็นจั่งซี้ ยามเช้าลุกเช้าๆ พ่อใหญ่นอนอยู่ บ่ปลุกเราเราหลับ ข้อยลุกมาทำความสะอาดเรือน มาเฮ็ดกับข้าว โอ้แม่จ๋า มาเฮ็ดกับข้าวไว้กินล่ะ แล้วก็มาหาเมียเนี่ยนำหาเมียตื่นขึ้นมาบ่เห็นเมียนำหาเมีย เจ้าอยู่ไสเฒ่าโอ๊ยข่อยอยู่ข้างล่างนี่ข่อยทำความสะอาดซั่นดอก เจ้าสิลงมาหาข่อยเฮ็ดหยังซั่นโอ๊ยข่อยบ่ฮู้ว่าเจ้าอยู่ไสขนาดซักผ้าคือกันเด้ ซักผ้า อยู่อ่างในห้องน้ำข้างล่าง ในห้องน้ำน้องจันไทยข้างล่างน่ะซักอยู่ข้างล่างซักเทิงเรือนอันแบบว่าย้านมันเสียงดังบัดนี้ย้านพ่อใหญ่อั่นตื่น บัดนี้พอพ่อใหญ่ฮู้เมียขึ้นมาซาวหาเมียบ่พ้อ ลงมาข้างล่างมาหาเมียนึกว่าเมียไปไสเมียนั่งซักผ้าเจ้ามาหาข่อยเฮ็ดหยังข่อยอยู่นี่ล่ะข่อยบ่ไปไสดอกซั่นดอก เป็นซั่นพ่อใหญ่อะอีหลี บ่ได้เว้าเอาเนี่ย อย่างที่พวกเจ้าเห็นนั่นน่ะ แซ่บครับ ไปส่งอ่ะครีมมาแล้วมื้อเช้า รีวิวครีม รีวิวขึ้นแล้วก็ส่งครีม ไปรษณีย์ให้แฟนคลับเพิ่นสั่ง ว่างก็ไปส่ง มื้อนี้ก็ไปสั่งส่งอีกสั่งซุมื้อ ขายดีเด้บอกให้ วันนี้กินข้าวอิ่มแล้ว พาพ่อใหญ่ไปตัดผมไปคนเดียวก็บ่ได้เด้ ตัดผมอยู่นกซิตี้ไปคนเดียวบ่ได้สิบอกให้ต้องให้เมียพาไปไปกับเมีย ไปช้อปปิ้งไปหยังกันไปกับเมีย ห่างเมียบ่ได้ ไปคนเดียวบ่ไปเชื่อเขาเด้อ คันเห็นพ่อใหญ่ต้องเห็นข่อย อีหลี นอกจากไปสปริงเวลเพิ่นบ่ไปนำ เพราะว่าสปริงเวลคนมันหลายเพิ่นบ่มัก วันนี้คันไปสปริงเวลข่อยย่างแบบทัวร์เลยไง ข่อยบ่ไปแบบซื้อแล้วก็กลับยังไปนอกซิตี้จังซี่ไปซื้อของไปหยังก็กลับ มันบ่ค่อยมีหม่องย่างหลายคันไปสปริงเวลนี่คนมันหลายพ่อใหญ่บ่ค่อยอยากไปมันหาเจาะหม่องจอดรถยากบัดทีนี้ ให้น้องไปให้ไปส่งแม่เอาเป็นจั่งซั้นพ่อใหญ่บ่ไปได้สปริงเวล